สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาวนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับสำหรับ FC ใหม่นะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ สามารถไปเช็คพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบ soulmate นะคะ soulmate 12 ราศีหมอแจนทำให้ครบไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ยอด การติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็ยอดวิวสูงขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาชมมาดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยแบบพิมพ์คำถาม ขอบคุณสำหรับการจัดเลขมงคลขอบคุณสำหรับคนที่มารีวิว แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่นะโอนเงินมาเป็น กำลังใจสนับสนุนช่องเลี้ยงกาแฟหมอแจนนะคะ แล้วก็ คลิปนี้เราจะมา ดูกันนะคะ Pick a Deck นะคะ เราไม่ได้ทำกันมาหลายวันแล้วเนาะความรู้สึกของเขา ที่มีต่อเราตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ Energy พลังงานที่1นะคะ ที่2ที่3นะคะ แล้วก็เรามาดูว่าอดีตปัจจุบันความรู้สึกของเขาข้อความรักนะคะ เขาอยากบอกอะไรเรานะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้กด pause ไปก่อนนะคะ กด pause หยุดไปก่อนนะ เอาละค่ะเรามาเริ่ม พลังงานแรกกันเลยนะ เรามาเริ่มนะคะ กองแรกกันเลยนะ สีเขียว โอเคนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้นะคะ เป็นแบบไหนเอาละนะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่า อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เป็นการสุ่มนะคะ สุ่มพลังงานเพื่อการตัดสินใจที่จะมาดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลว่ามีพลังงานตรงกันกับหมอแจนไหมนะคะ ใช้สติและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อะไรที่ดีต่อใจก็นำไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีก็วางทิ้งไว้นะคะ ไม่ take serious นะคะ เอาละค่ะ อดีตเนาะ อดีตนะคะ ตัวตนของคุณก่อน เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ผู้ที่เลือก energy พลังงาน deck ที่1นะคะ จะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลรายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ มีรายละเอียดมีราคานะคะ ขอบคุณที่พร้อมโอน อดีตที่ผ่านมาตัวตนคุณเป็นแบบไหนนะ คุณอยากมีความรัก คุณต้องการมีความรัก แต่เวลาที่คุณมีความรักทีไรนะ มีปัญหาทุกทีนะ ไม่เรื่องงานเรื่องครอบครัวก็นะคะ การอยู่ห่างไกล การจับได้ว่าเขานอกใจนะคะ ตอนนี้คุณก็ยังศรัทธาในความรักนะ ถึงแม้แต่ตอนนี้ก็มุ่งมั่นทำงานประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณยังอยากมีความรักอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเลิกลากับใครบางคนไปแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พังทลาย เช่น มีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรานะคะ บางคนอาจจะแต่งงานแล้ว แล้วเขาคนนั้นก็นอกใจเรา เราจับได้นะคะ หรือบางคนนะคะ ครอบครัวเขาหรือครอบครัวเราอาจจะไม่ชอบ นะคะ ก็ได้หลายอย่างนะคะ มีปัญหาวุ่นวาย นะ ตอนนี้นะคะตัวเราอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่า อาจจะนะ ยังอยากมีความรักอยู่นั่นแหละนะคะแต่นะคะโฟกัสเรื่องการเงินเนาะเป็นหลักก็คิดว่าถ้ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะเอาละค่ะ อดีตสิ่งที่ผ่านมาเป็นประมาณนั้นนะ สถานการณ์ปัจจุบันนะเป็นแบบไหนนะคะ นะคะตอนนี้นะคุณยังมีความรู้สึกของการแบกอดีตนะคะยังตัดใจบางคนก็เข้าหาหลักศาสนาหลักธรรมปรัชญาความรู้บางคนเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มามอบความรักความรู้สึกให้นะบางคนก็นะคะ เดินทางสายทำบุญเดินทางทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรแล้วล่ะนะคะบางทีก็ ตอนนี้บางทีก็เป็นคนที่อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะปัจจุบันนะก็คือเหมือนว่า อาจจะเป็นคนที่ มีคนที่แตกวัยแตกต่างกันนะมาชอบก็ได้บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์บางคนก็ กำลังอยากจะไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้นะหรือว่าคุยกับใครสักคนหนึ่งกำลังดูอยู่ว่าเขาคนนี้จริงใจกับเราไหมศีลเสมอกับเราไหมจะดูแล take care เราได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็ยังไม่ลืมอดีตยังไม่ลืมอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวดคนนอกใจอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังเก็บคิดไว้นะเอาล่ะ มีพลังงานชาวราศีมิถุนกับชาวราศีพฤษภนะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อเรานะคะยังมีความรักอยู่นะแต่บางทีบางคนคุยกับ คนทางไกล คนทางโซเชียลออนไลน์นะคะหรือผ่านงานก็ได้นะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนว่าคุยไปเรื่อยๆอะนะคะเพราะมันเป็น The Fool เหมือนเป็นการเริ่มต้นแรกๆเริ่มนะบางคนมาหายหายไปไปกลับๆด้วยมีแฟนก็เหมือนไม่มี ก็คือมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะ นะเป็นแบบไปเรื่อยๆนะไพ่ The Fool อะนะคะเหมือนว่า มีความสุขคุยกันไปเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ plan ในเรื่องอนาคตหรืออะไรนะไม่ได้ plan ว่า ไม่ได้ plan ว่าจะแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้นะมันอยู่ในระหว่างที่คุย คุยก็ได้นะตอนนี้นะคะกำลังเริ่มแรกๆอะไรประมาณนี้ นะข้อความรักจากเขาถึงคุณ นะอันนี้อยู่ห่างไกลนะคะอาจจะโฟกัสการทำงาน ใช้ระยะเวลาในการรอคอยในการคบหาจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนพูดตรงๆก็ได้นะบางคนอาจจะโชคดีผู้หญิงบางคนอาจจะโชคดีนะได้มีการช่วยเหลือกันด้านการงานการเงินการงานก็ได้เขามาคอย support คุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ไพ่ก็อาจจะสลับกันได้นะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไปคอย support เขาก็ได้นะคะเอาละค่ะข้อความรักจากเขาถึงคุณนะเราจะมาดูว่าข้อความรักเขาคืออะไรคะ ข้อความรักจากเขาถึงคุณ คิดถึงคำนั้นที่พูดแต่ในใจ ช่วยโทรกลับหน่อยนะคะแล้วก็ ผมไม่ได้เด็กเหมือนเมื่อวานแล้วนะคะแสดงว่า คุณพี่ผู้หญิงนะคะจะมี คนที่เด็กกว่ามาชอบก็ได้หรือเป็นเรื่องราวในอดีตที่รักต่างวัยแล้วก็ต่างคนต่างหายต่างคนต่างเงียบกันไปนะคะ คิดถึงเธอทุกวันนะคะเพลงคนทางนั้นนะคะอาจจะไม่ได้พบเจอหรืออาจจะนะคะไม่ได้ติดต่อเขาก็เลยอยากบอกให้ฟังนะคะพรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้ากาลเวลาพิสูจน์รักเรา ฉันเฝ้ามองเธออยู่เขาอาจจะส่องโซเชียลส่องอะไรคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานบอกว่าพี่ใจร้าย นะคะ เธอล่ะคิดถึงฉันไหมแต่อยากให้รู้ว่าคิดถึงenergy ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นพลังงานข้อความรักที่เขาอยากบอก ทีนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำบ้างนะ ไพ่คำแนะนำจาก Angel อยากจะบอกอะไรบ้างคะผู้ที่เลือกกองที่1นะ โอเคถ้าท่านใดที่มาทางด้าน ศาสนาปรัชญานะไม่เน้นความรักและกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ คู่แท้ของเราเองนะคะคือตัวเราเอง นะคะคุณรู้สึกแบบนั้นมีความสุขได้ด้วยตนเองโอเค เป็นพลังงาน inner touch นะคะ โอเคถือว่าใช้ได้นะคะผ่านพลังงานเริ่มผ่านแล้วนะ flexible คุณยืดหยุ่นในความรู้สึกได้คุณกำลังเตรียมอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะกำลังเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ นะแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วล่ะถ้าคุณมาทางแบบการอยู่กับตนเองการถามใจตนเองนะคะการไม่ดูผู้อื่นนะคะไม่วิเคราะห์ไม่ติเตียนไม่บูลลี่คนอื่นการดูใจของตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำนี้ถูกไหมนะคะไม่ต้องแข่งกับผู้อื่นนะคะในวันวานแข่งกับตัวเองในวันวานแค่นั้นนะคะ เอาละค่ะเด็กที่1นะคะจบไปเนาะข้อความรักแล้วก็คำแนะนำดีๆนะถ้าใครชอบก็กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆจะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลก็แอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือก Energy พลังงานเด็กที่2นะคะเรามาดูกันเลยค่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะในอดีตเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้างนะคะThe Death นะคะราศีพิจิก นะคะมีความเป็นม่ายมีความหึงหวงมีการเลิกลาหย่าร้างนะคะแล้วก็ มีการคือมีความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยกับคนต่างชาติหรืออาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเจอผ่านงานนะคะมีความทุกข์ความเศร้าเสียใจนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จบสิ้นไปแล้วนะคะบางคนนะคะ จบแบบเงียบหายไปบางคนจบแบบด้วยความเจ็บปวดนะคะมันเป็นเรื่องที่นะคะเหมือนแบบทานยาพิษไปเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะบางความสัมพันธ์ก็นะคะเครียดคิดวิตกกังวลเขานอกใจอะไรแบบนี้นะคะมีเรื่องดราม่ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องจบไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังเฝ้าทุกข์วิตกกังวลที่คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเนิ่นนานมานานแค่ไหนประมาณนี้ปัจจุบันสถานการณ์ของคุณเป็นแบบไหนคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบนะคะภาพรวมแบบสุ่มนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอันนี้การทำพยากรณ์หรือการทำช่องขึ้นมาคือเพื่อให้คุณตัดสินใจว่ามีพลังงาน energy ตรงกับหมอไหมอยากจะกด Subscribe ไว้ไหมเพื่อมาดูใหม่นะคะหรือนะคะอยากจะเสียเงินค่าครูเพื่อเจาะดวงหรือดูดวงส่วนตัวนะคะหรือจะจัดเลขมงคลนะคะปัจจุบันเนาะ นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมีใครเดินจากคุณไปคุณก็ยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่เขาคนนั้นนะคะยังอยู่ในใจคุณนะบางทีเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะตอนนี้คุณเจอสถานการณ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณกำลังเริ่มยอมแพ้ กำลังอยากเริ่มยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ มีใครคนหนึ่งเดินจากคุณไปอีกแล้ว นะคะความลับ คบกันแบบว่าไม่เปิดเผยนะคะ คบกันเป็นแบบว่าไม่เปิดเผยอยู่ในความลับนะคะคนในความลับนะคะ เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถบอกใครได้เลยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมีพลังงานของคนที่เป็นเด็กกว่าคุณผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายหรือว่าผู้หญิงที่อายุเยอะกว่านะคะอาจจะเจอคนที่เด็กกว่านะ มีสถานการณ์ว่าความสัมพันธ์นี้ที่คืบหน้ามาเช่นเราคบกับคนนี้ที่เด็กกว่าคบมาระยะเวลา1 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องจ่ายในความรู้สึกมันมีความไม่แน่นอนมีความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์เหลือเกินเขาเหมือนปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไว้เรากับเขาไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าคบกันหรือรักกันหรือมีอะไรกันแบบนี้นะคะ เราทุ่มเทความรู้สึกไปก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมานะแต่ถ้าถามว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเขาก็รักเราเหมือนกันนะ นะคะบางคนถ้าไปเจอคนที่เป็นม่ายเป็นพ่อม่ายหรือผู้หญิงที่ไปเจอผู้ชายที่แก่กว่านะก็คือเขาอาจจะแบบว่าคอยช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินการงานอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ยนะคะต้องคอย support นะผู้ชายนะคะ นะคะ มันก็นะคะ ถ้าเราคิดว่านะคะไม่ได้เหลือบากว่าแรงเรามีเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่บางท่านนะบางกรณีเพราะอันนี้มันไม่ใช่ดูดวงของคุณนะนะคะเราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่โอเค ข้อความรักที่เขาอยากฝากถึงคุณ โอ้สามเหรียญนะคะความสัมพันธ์นี้ถ้าคนเคยมีอะไรกันนะเขาก็ยังคิดถึงนะแล้วก็สถานการณ์เหมือนเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกอยู่เขามีคนของเขาแล้วอ่ะตอนนี้โดนบล็อกอ่ะคุณโดนบล็อกแล้วใช่ปะแฟนเขาสั่งบล็อกคุณใช่ปะหรือว่าคุณบล็อกเขาก็ได้นะมีการบล็อกกันไปแล้วอ่ะ คนของเขาห่วงนะเขาไม่สามารถมาหาคุณได้เขาหยุดนิ่งเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะโดนควบคุม control ความสัมพันธ์มาไม่ได้เขามาหาคุณไม่ได้เขามาติดต่อคุณไม่ได้นะคะจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะเดี๋ยวนะหมอจะลืมเปิดเพลงเลยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ Angel Dream อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ คำแนะนำจากไพ่อยากบอกอะไรบ้างคะผู้ที่เลือกพลังงาน Energy นะคะเด็กที่2นะ <coughs> เอาล่ะ Angel Dream นะคะอยากบอกอะไรจ๊ะ คำแนะนำจากไพ่ โอเคนะคะของฝันของคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่คนรักใหม่นะคะ ความรักที่มัน ไม่ดีเขาบอกว่าให้เคลียร์นะคะ ความรักใหม่นะคะกำลังจะมีของฝันจากจักรวาลมาให้คุณอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่คนรักใหม่นะคะถามใจถามความรู้สึกของคุณดูว่าคุณต้องการไหมในใจลึกๆหรือยังจะเฝ้ารอคอย เขาคนนั้นนะคะ โอเคมีการแพลนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออยากเคลียร์ energy พลังงานที่ลบๆออกไปนะ awakening คือการตื่นรู้การรับรู้นะคะ พลังงานความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ศรัทธาศรัทธาเชื่อมั่นพลังงานความรักนะคะของตัวเรารักตนเองก่อนนะคะรักตนเองก่อนนะคะจะได้รับความรักจากผู้อื่นมองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะผู้อื่นนะคะถึงจะเห็นคุณค่าหรือให้ค่าในตัวเรานะคะโอเค คลิปที่ เด็กที่2จบไปนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนและขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกพลังงานเด็กที่3นะคะเราจะมาดูกันเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะมีการอ่านแบบ general reading นะคะหรือเป็นแบบภาพรวมนะคะไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวอยากได้ความแม่นยำชัดเจนให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะเอาละค่ะเรามาดูก่อนว่าอดีตนะคุณเจออะไรบ้างความรักของคุณเป็นแบบไหนในอดีตสิ่งที่ผ่านมานะกับตัวตนของคุณนะคะ ไพ่8เหรียญ1ดาบ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ เด็กถือดาบนะคะ Knight of Pentacles ความรักความสัมพันธ์นะคะ เล่นเกมกันในความสัมพันธ์นะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเพนนะคะ ไม่ผูกมัดด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกินเลยกันไปแล้ว บางคนรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรล่ะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่ง บางคนติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติ คนออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันตัวคุณเป็นแบบไหน สถานการณ์ปัจจุบันนะ โอ้ High Priestess นะคะ โอ้5เหรียญ เรามันเหมือนว่าอยู่ในมุมมืดอยู่ในเงามืดนะคะ รู้สึกเหมือนว่าน้อยเนื้อต่ำใจในความรักในความรู้สึกนะคะ เขานะคะ เหมือนเราจะต้องไปวิ่งตามความรักเนี่ย ดูสิ ไปรอเขาไปขอถ้วยหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ ตอนนี้มีคนมาชอบเราก็เหมือนกัน แต่คบกันแบบคลุมเครือเหลือเกิน บางคนไปเจอคนเจ้าชู้อ่ะ เด็กคนที่เจ้าชู้อ่ะ บางทีไม่มีตังค์ให้เราด้วย บางทีนะ กลับไปคบกับเพื่อนสมัยเรียนอย่างเงี้ย แต่เขาคนนั้นอ่ะ มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่ย้อนกลับมา หรือวันเวลาที่ย้อนกลับมาให้เขากับคุณมาเจอกันนะคะ แต่เขาคนนั้นมีครอบครัวแล้วด้วย หรือคนที่แบบว่าเราไปแอบรู้สึกดีด้วยอย่างเงี้ย ในวัยเด็กในวัยย้อนกลับไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกัน แล้วเขาก็อาจจะแบบมาพูดยื่นไมตรีให้เราโน่นนี่นั่น หรือไปพูดระลึกความหลังครั้งที่เราเป็นเด็กด้วยกัน เขาอาจชอบอะไรเงี้ย เหมือนคนเจ้าชู้ที่มาหว่านเสน่ห์คุณประมาณนี้นะ เอาละค่ะสถานการณ์ความรู้สึกของเขาคนนั้นมาดูกัน Emperor เห็นไหมราศีเมษ นะคะ Temperance มีความไม่แน่นอนเลยอะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ชอบควบคุม control เอาแต่ใจตัวเองนะคะ มันเหมือนว่าถ้าทำดีในอดีต ปัจจุบันคุณก็จะได้รับผลดีนะคะ เขาควบคุม control เขาอารมณ์ไม่แน่นอน เขาอยากจะมาหาก็มา หรือเขาอยากจะติดต่อมาก็ติดต่อมา10ดาบ มีความเศร้าเสียใจ Judgment เนี่ยเหมือนเป็นวิบากกรรมความรักในความรู้สึกของคุณเลย คุณกำลังทุกข์หนัก ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เขามีครอบครัวแล้ว เขามีคนของเขาแล้ว มันเป็นเหมือนวิบากกรรมอะ ความรักรักสามเศร้าเรา2-3คนหรือ4คนก็ได้นะ หรือตัวคุณก็อาจจะ มีคนของคุณแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่สี่ดาบจำเป็นต้องจากกันนะ คือความรักหรือความรู้สึกของคุณนะต้องใช้เวลาช่วยในการเยียวยา แต่ถ้าเยียวยาไม่ออกก็ <laughs> ต้องหานะ ต้องหาดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบปลดปล่อยความรู้สึกหรืออะไรนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณ ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณ10ไม้เท้า โอ้โห8ดาบ เขาเหนื่อยนะเขาหาทางออกไม่เจอกับความรู้สึกนะคะถึงแม้ว่านะคะไนท์ อัศวินดาบมีความรู้สึกนะคะมีความรู้สึกเหมือนกันความรักครั้งนี้หมอขออนุญาตตอบแบบว่าความสัมพันธ์ชั่วคราวบางทีเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราวในอดีตแล้ววนย้อนกลับมาเจอกันอีกก็ได้เป็นความรักที่มันเหมือนแบบคบกันแป๊บเดียวแล้วก็จากกันไปจับได้สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ต้องพังทลายไปเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด เป็นความที่สัมพันธ์ที่ผูกมัดไม่ได้บางคนเคยไปคบหรือเคยชอบในสมัยอดีตแล้วกลับมาคบกันณปัจจุบันนี้เปิดเผยสถานการณ์ไม่ได้คือเหมือนว่า ถ้าพึงพอใจ ทั้งสองคนน่ะคุณพึงพอใจที่จะคบกันแบบลับๆโดยไม่ให้คนของคุณรู้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเป็นความรักที่เหมือนแบบ คุณไม่สามารถบอกใครอ่ะคล้ายๆเหมือนว่าเป็นวิบากกรรมที่ทำให้เกิดการกระทำครั้งนี้ขึ้นมานะคะ โอเคทีนี้เรามาดูต่อ ข้อความนะ10ใบนะ ข้อความ10ใบที่เขาอยากบอก โอเคพี่จะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักผมการไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้เจ็บปวดได้เพียงนี้บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ทำไมต้องบล็อกฉันด้วย ผมไม่มีวันลืมคุณนะคะสายบัวยังตัดขาดแต่พิศวาสตัดไม่ขาดร่างกายผมอยู่ที่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณนะคะ ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จนะคะแล้วก็ผมอยากโตขึ้นเพื่อเป็นคนรักของพี่อีกครั้ง ฉันอาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บฉันอาจไม่พูดแต่ฉันรู้สึกนะคะคำเดียวสั้นๆว่าอยากไปหาคิดถึงผมบ้างไหมนะคะแล้วก็ถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจว้าวนะอาจจะมีพลังงาน energy ของคนที่ความรักต่างวัยผู้หญิงอายุเยอะกว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าหรือเป็นความรักสมัยอดีตสมัยเรียนแล้วก็ย้อนกลับมาถึงปัจจุบันนี้นะคะมันเปิดเผยอะไรไม่ได้มันไม่สามารถบอกใครได้เลยนะ เอาล่ะแองเจิลดีมอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาบ้างหรือ ตัวคุณที่เลือกนะคะพลังงาน Energy Deck ที่3นี้คุณควรได้รับรู้อะไรบ้างคะพลังงาน deck ที่3นะ สิ่งที่คุณควรรู้ โอ้คุณกำลังบอกว่าฉันรู้สึกทุกข์เหลือเกินเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้เลยทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้เขาบอกว่านะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า healing เยียวยาจิตใจให้มีความสุขสิอยู่ให้มีความสุขในโลกใบนี้นะคะ Mother ก็คือการเป็นแม่นะคะการบางทีอาจจะมีลูกต่างคนต่างมีลูกหรืออะไรอย่างนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถทำอะไรตามที่ใจคุณปรารถนาได้นะ หรือว่าต้องคอยเป็นแม่เพื่อดูแลผู้อื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ เอาละนะ การเริ่มต้นใหม่อะไรการตื่นรู้นะคะ การตื่นรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณนะคะความทุกข์ความเศร้า นะพลังงานความรักที่บริสุทธิ์นะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะการพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การเลือกครอบครัวตัวเองเป็นหลักนะคะพลังงานไฟ นะ <coughs> การเลือกครอบครัวตัวเองนะคะการอยู่กับครอบครัวของตัวเองไฟ มี <laughs> พลังงาน passion หรือไฟรักจะเผาผลาญครอบครัวเราพังทลายหรือเปล่านะคะต้องระวังนะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่าใครจะดูดวงส่วนตัวนะหรือจะจัดเลขมงคลนะอ่านรายละเอียดนะใต้ description ให้ครบถ้วนแล้วก็ add ไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนนะ คลิปนี้นะคะหมอจันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย